สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ เอาวันนี้ euro 2024 ค่ำคืนวันเสาร์นะพวกแกนะ5 ทุ่มตรงคู่เอกสรพงษ์ชาตรีเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ
Okay.
กระทิงดูสเปนดวลกับตาหมากรุกโครเอเชียนั่นเองนะ โดยสเปนของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ชนะ
Okay.
3 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 5 เกมหลังสุดทุกรายการนะจ๊ะ โครเอเชียของซลาโกดาลิชชนะมา 6 เกมติดแล้วแล้วมาเข้ายูโรครั้งนี้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมาก head to head ก็สูสีกัน5นัดหลังสุดเจอกันเนี่ยโครเอเชียชนะ 2 และเป็นสเปนชนะไป 3 ไม่เสมอกันเลยนะจาก 5 เกมล่าสุดนะ ตัวผู้เล่นนะจ๊ะสเปนวันนี้อเมริกลาป็อกโรตรีอาบโรโมราต้าพวกนี้อยู่กันครบเลย
Okay.
ส่วนโครเอเชียนี่เก๋ากึกเลยมาตินเออร์ลิชลูก้าโมดริชบูโน่เพตโควิชนั่นเองนะจ๊ะคู่ที่สเปนมาครับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ
Okay.
ไม่โอเคอย่างแรงซึ่งดำดูแล้วคู่นี้วันนี้อาจจะเป็นวันแรกเลยที่คู่นี้อาจจะเสมอกันจะดำมองว่าโครเอเชียดูดีมากทีมเวิร์กดีเล่นเข้ากันเป็นอย่างมากสเปนชุดนี้หาซูเปอร์สตาร์ยากดูแล้วโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปในนัดแรกของกลุ่ม B มีสูงเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ตามหมากรุกโครเอเชีย
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามได้ทุกช่องทางฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษา YouTube โอเคเจ๊ดำ subscribe สั่นกระดิ่งด้วย TikTok เจ๊ดำ Official IG เจ๊ดำ _official ก็อย่าลืม follow กันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะอีหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันโอเคเจ๊ดำมาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย
Okay.